ในส่วนของการติดตั้ง Nginx ให้สามารถทำงานแบบ Reverse Proxy Server ได้ ผู้เรียนต้องเรียนรู้ความหมายการใช้งานของ Reverse Proxy Server Reverse Proxy Server หมายถึงเซิร์ฟเวอร์ที่ทำหน้าที่รับ Request และส่งต่อไปยังเครื่องอื่นเช่นเดียวกัน แต่ที่แตกต่างกันก็คือว่า Nginx จะทำหน้าที่รับ Request และจะ Request ไปยังเซิร์ฟเวอร์ที่อยู่ด้านหลังเอง ภาพที่เห็นก็คือว่า Client จะส่ง Request มาที่ Nginx ทำหน้าที่เป็น Web server ส่วนตัวเซิร์ฟเวอร์ที่อยู่ด้านหลังจะมอง Nginx เป็น Client ข้อดีของวิธีการนี้นะครับ ก็คือ Client จะไม่รู้ว่าเซิร์ฟเวอร์ที่ให้บริการอยู่จริง ๆ นั้นเนี่ยอยู่ที่ ไอ พี อะไร ข้อดีอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าการใช้งานแบบ Reverse Proxy Server นะครับ Nginx สามารถ forward request ไปยังแอปพลิเคชันได้ ยกตัวอย่างเช่น Nginx สามารถ forward request ไปยังแอปพลิเคชันชนิดที่เป็น Fast ซี จี ไอ ที่ให้บริการตัว พี เอช พี หรือ ยู ดับเบิลยู เอส จี ไอ เพื่อให้บริการ Python ดังนั้นในปัจจุบันนิยมใช้ใน Scenario ที่แยกระหว่างเว็บแอปพลิเคชันกับตัวแอปพลิเคชันแยกออกจากกัน นั่นคือข้อดีนะครับของการใช้งาน Reverse Proxy Server เรียนรู้ติดตั้งการใช้งาน LEMP ย่อมาจากคำว่า Linux Nginx MySQL และ พี เอช พี เพื่อ config Nginx ให้ทำงานแบบ Reverse Proxy Server ส่ง Request มาที่แอปพลิเคชัน ผ่านทาง Fast ซี จี ไอ หรือแพ็กเกจของ พี เอช พี ที่ชื่อว่า พี เอช พี เอฟ พี เอ็ม มาดูการทดสอบนะครับ ต่อไปจะเป็นการติดตั้งส่วนเพิ่มเติมเพื่อให้ร่วมงานกับ Nginx ได้คือการติดตั้ง MySQL และเป็นการติดตั้ง พี เอช พี MySQL นะครับในเวอร์ชันเจ็ด จะเปลี่ยนจาก MySQL เป็น MariaDB ก็ให้เราติดตั้ง MariaDB การใช้งานก็เหมือนเดิมเหมือนกับ MySQL นะครับ แต่ชื่อแพ็กเกจเปลี่ยนไปเป็น yum install MariaDB ขีด server แล้วก็ MariaDB รอติดตั้งตัว Database เดี๋ยวการใช้งานส่วนของ พี เอช พี โดยปกติแล้วนะครับ ก็จะใช้ทำงานร่วมกันระหว่าง พี เอช พี กับตัว MySQL การ start Database นะครับ ก็คือใช้คำสั่ง system start service จะชื่อเหมือนกับตัวแพ็กเกจนะครับ ก็คือ MariaDB หลังจาก start เรียบร้อยนะครับ เราก็ทำการติดตั้ง Database โดยการใช้คำสั่ง secure install enter password root ตอนนี้เรา enter ผ่านนะครับ เนื่องจากว่าเรายังไม่ได้ตั้ง password root ตั้งค่า password นะครับ กด yes ใส่ password ลงไป หลังจากนั้น remove anonymous ไม่ให้ root login จากข้างนอกนะครับ แล้วก็ลบ test database ออกไป reload privilege เรียบร้อยนะครับ เราก็ใช้คำสั่ง mysql ลบ u root ลบ p แล้วก็ใส่ password ที่เราเพิ่งสร้างไป ก็จะได้ shell ของตัว database มา หลังจากที่เราติดตั้งตัว database พร้อมนะครับ ก็ให้เราติดตั้งแพ็กเกจของ พี เอช พี โดยเราจะติดตั้งแพ็กเกจ พี เอช พี คือ พี เอช พี และ พี เอช พี ที่ใช้ร่วมกับ MySQL แต่ตัวสำคัญนะครับก็คือตัว Fast ซี จี ไอ ก็คือ เอฟ พี เอ็ม นะครับ ตัว เอฟ พี เอ็ม ตัวนี้จะทำให้เว็บสามารถคุยกับ process ของตัว พี เอช พี ได้ครับ ก็ให้ทำการติดตั้ง หลังจากทำการติดตั้งนะครับ เดี๋ยวเราจะมาทำความรู้จักกับตัวแพ็กเกจที่มีความสำคัญในการทดลองนิดนึงก็คือตัว พี เอช พี ขีด เอฟ พี เอ็ม ในตัวแพ็กเกจนะครับจะเป็นตัวที่ทำงานในส่วนที่เราเรียกว่า Fast ซี จี ไอ Process Manager นะครับ ตัวนี้ก็จะทำให้เราสามารถที่จะให้ตัวนี้ก็จะทำให้ Web Server นะครับคุยกับ Process ของ พี เอช พี ได้ เป็นการทำงานแบบ Reverse Proxy ให้เราเข้าไปดูนะครับ แล้วก็ไปแก้ไขค่า main config ของ พี เอช พี นิดหนึ่ง อยู่ที่ พี เอช พี ดอท ไอ เอ็น ไอ ค้นหา ซี จี ไอ จุด fix นะครับ ก็คือค่านี้ โดย default นะครับ เราจะกำหนดเป็น หนึ่ง ค่าคอมเมนต์ในไฟล์ของ พี เอช พี ดอท ไอ เอ็น ไอ จะเป็นตัว semicolon นะครับ เอาออกแล้วก็ตั้งค่าให้เป็น ศูนย์ หลังจากนั้น save ให้เรียบร้อย ค่า main config ของตัว P H P F P M จะอยู่ที่ etc P H P F P M D config จะอยู่ใน World Wide Web นะครับ www conf ที่เราจะต้องใส่ลงไปก็คือตัว listen เนื่องจากว่าเราจะให้ทำการเชื่อมต่อผ่านตัว socket ซึ่งจะมีประสิทธิภาพมากกว่าในส่วนของการติดตั้งผ่านเชื่อมต่อที่พอร์ตนะครับ โดย default จะเป็นพอร์ต เก้าพัน แต่เราจะตั้งค่า config ให้ใช้ผ่าน Unix socket เราก็ทำการ comment หลังจากนั้นใส่ค่าลงไป ก็คือ listen socket จะอยู่ที่ var run slash php ขีด fpm slash php fpm sock นี่คือค่าของที่อยู่ของตัว socket ของตัว process เดี๋ยวเราจะเชื่อมต่อแอปพลิเคชัน P H P ผ่าน socket อันนี้ หลังจากนั้นให้เราเซฟให้เรียบร้อย Restart ตัว Service ของ P H P ด้วย Service ที่ชื่อว่า P H P F P M แล้วก็ทำการ enable ให้เรียบร้อย ขั้นตอนต่อมาเป็นการ config ค่าของตัว Nginx ให้ forward request มาที่ตัว P H P วิธีการนะครับเราก็ไปที่ etc Nginx เราตั้งว่าเป็น php dot conf ค่าที่จะใส่เข้ามานะครับ ก็คือค่าดังกล่าวนะครับ ค่านี้นะครับเราก็ทำการศึกษานะครับ ก็ฟังอยู่ที่พอร์ต แปดศูนย์แปดศูนย์ ฟังไว้ที่พอร์ต แปดสิบ ก็คือเป็น default port ของตัว Web server ส่วน server name นะครับ เราก็จะใช้เป็น localhost root นะครับ ก็จะอยู่ที่ user share Nginx เหมือนเดิมนะครับ ให้เราเพิ่มในส่วนที่เป็น index เนื่องจากว่าการค้นหา auto index ก็จะต้องรวมตัว P H P เข้าไปด้วยนะครับ ความสำคัญจะอยู่ที่บรรทัดของตัวที่ระบุส่วนของ socket ก็คือบรรทัดที่ สิบเก้า โดย request จะบอกว่ามีการ matching หากมีการเรียกมาที่เป็นไฟล์ .php ก็ให้ส่งไปที่ fastcgi underscore pass นะครับ ก็คือหมายความว่าส่งไปยัง process ของตัว fastcgi ให้เปิดเบราว์เซอร์นะครับ แล้วก็ใช้ที่ localhost slash info php enter เราก็จะเห็นว่าตอนนี้นะครับ Nginx ซึ่งทำหน้าที่เป็น Web server ก็จะทำการเชื่อมต่อกลับไปยังส่วนที่เป็น process หรือที่เป็น FastCGI ทำหน้าที่เป็นตัว Reverse proxy ให้กับตัว P H P application ข้อดีของตัว Reverse proxy นะครับ ก็คือทำให้มีการแยกกันระหว่าง Web server กับชั้นของแอปพลิเคชัน แต่สามารถที่จะเชื่อมต่อหากันได้ โดย Server A P I ในนี้นะครับ P H P ก็จะระบุว่าใช้โมดูลที่เป็น F P M slash fastcgi นอกจากนั้นนะครับ ล่างสุดนะครับ ก็จะมีโมดูลที่ทำการเชื่อมต่อด้วยแพ็กเกจที่ชื่อว่า P H P ขีด MySQL ก็คือทำการเชื่อมต่อกับตัว MySQL สำหรับที่จะใช้งานในส่วนของ Database แล้วก็มีการระบุเวอร์ชันนะครับของ A P I ระบุตัว MySQL Socket ที่จะใช้ในการเชื่อมต่อ ขอให้ผู้เรียนกลับไปทดสอบเรียนรู้ในการที่จะตั้งค่า config ของตัว Nginx อีกครั้งนะครับ ตั้งแต่ในส่วนที่ใช้งานเป็น Web Server นะครับ และส่วนที่ใช้งานเป็น Proxy Server ทำหน้าที่ forward ไปยังเว็บไซต์อื่น และส่วนสำคัญก็คือส่วนที่ตั้งค่า Nginx ให้เป็น Reverse Proxy ทำงานร่วมกับแอปพลิเคชัน ในที่นี้เราใช้ทดสอบ P H P Application ขอให้ลองไปทดสอบและเรียนรู้เพิ่มเติม ขอบคุณครับ